ประชาสัมพันธ์ สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ว่าด้วยเรื่องหลักเกณฑ์การใช้เอกสารทางการคลังแบบอิเล็กทรอนิกส์ และลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-Fiscal Document and e-Signature ขั้นตอนการปฏิบัติงาน รูปแบบเดิม การปฏิบัติงานรูปแบบเอกสาร หนึ่ง ผู้มีสิทธิ์ยื่นเอกสารขอเบิกเงินต่อเจ้าหน้าที่กองคลัง สอง เจ้าหน้าที่กองคลังรับเอกสารในรูปแบบกระดาษ สาม เจ้าหน้าที่กองคลังตรวจสอบเอกสาร ลงลายมือชื่อว่าได้ตรวจสอบความถูกต้องแล้วในเอกสาร และทำบันทึกขออนุมัติ สี่ เจ้าหน้าที่กองคลังขออนุมัติการเบิกเงินผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ห้า ผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกเงิน และการจ่ายเงินด้วยวิธีการลงลายมือชื่อในเอกสาร หก ผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกเงิน และการจ่ายเงินผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย เจ็ด ผู้มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online แปด ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน เจ้าหน้าที่กองคลังจัดเก็บเอกสารไว้เพื่อการตรวจสอบ
ขั้นตอนการปฏิบัติงาน รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ การปฏิบัติงานรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ผู้มีสิทธิ์ยื่นขอเบิกเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่วนราชการพัฒนาระบบขึ้นใช้งาน สอง เจ้าหน้าที่กองคลังรับเอกสารผ่านระบบงานอิเล็กทรอนิกส์ของส่วนราชการ สาม เจ้าหน้าที่กองคลังตรวจสอบความถูกต้อง ลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ว่าได้ตรวจสอบความถูกต้องแล้วในเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และทำบันทึกขออนุมัติ สี่ เจ้าหน้าที่กองคลังขออนุมัติการเบิกเงินผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ห้า ผู้มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินด้วยวิธีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ในระบบงานอิเล็กทรอนิกส์ของส่วนราชการ หก ผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกเงิน และการจ่ายเงินผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย เจ็ด ผู้มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online แปด ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน เจ้าหน้าที่กองคลังจัดเก็บเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ไว้ เพื่อการตรวจสอบ สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณครับ